อูอูอีอาอูอีอา อีอาอูอีอา อืออือ อืออือ อืม สีปะโล อีกนะ โล นี่แหละ มีเสียงโลโลโลอยู่ <laughs> โยนเปลี่ยนไม่ได้เนี่ย โอ้ เจ็ดพัน อยู่ทำงาน เปิดแล้วก็ บ้านแดงไปก่อนนะจ๊ะ วันนี้อุตส่าห์จะไม่ไลฟ์แล้วก็ไลฟ์อีกแหละ มันเป็นเรื่องชีวิตประจำวันไปแล้วทำไปแบบสิบวันกลายเป็นชีวิตประจำวันเล่นเกมแล้วกัน ที่น่าจะบัก มันยังไม่วิชวลนี่หว่า อุอีอุอีอะอะอะอีอุอุอุอะอะ เร็ว <laughs> เฮ้ยรีบบอก เย็นดิ ทำอยู่ ดูอยู่เนี่ยมันได้ไม่ได้เนี่ย อุอะ อะอีวันอาทิตย์ไม่ได้ไลน์นะ ความพูดบอก อย่าเม็ด ไม่ได้เม็ดนี่ก็เม็ดแล้ว เกมนี้ก็คงจะใช้ พอสมควร ก็ คนเราก็ต้องเม็ด บ้าง มันดึกแล้ว อะไรเยอะ ไปเที่ยวอีกแล้วอ๋อ ไม่อยากไปแต่ โดน จอร์จี้บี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 เขาบอกให้ไปครับ หาว่าเราเป็นนักปีด จะคิดว่าเราเป็น ปีด ปกติเราแบบไม่ใช่คนบิด ไม่มีเกม peak อะไม่มีเกม peak ใน ใน จี จี จอ ไม่มีเกม peak ใน จี จี จอ Why Why เกมนี้ จี จี จอ <laughs> ก็โหดร้ายไหมอ่ะ เอาให้ไปบ้างเถอะอยู่บ้านมาสิบวันแล้วเนี่ย บ้างเถอะอยู่บ้านมาสิบกว่าวันสิบกว่าวัน จะสิบวัน ไปบ้าง ไปบ้าง ไปใช้ชีวิตบ้าง บ้างเถอะ <laughs> มันตอกตอกอันเนี้ย อ่านสินะ เอามาเล่น เกม peak ตอนที่เรา ตอนที่เรา ว่า ถ้าเราดูจอนี้ไม่ได้อะ ดูนี้ไม่ได้ด้วยนะ อะไร ดูเมนไม่ได้ เกมมันอินไว้เพื่อนยังไงเมาส์กูหายแล้วล่าสุด หาย เชิญใคร เขาหาย เขาหาย อ๋อ แล้วกดกดกดเข้ามาได้ไงนี่ ยังไม่ได้เชิญเลย หนูกดเชิญแล้วเหรอ ต้องใช้จิตสัมผัสในการกดเชิญเพื่อน กดเชิญกดเชิญ กดเชิญยัง ไม่รู้อะเชิญละ ขึ้นไหม ค้างอะ เกมกินสเปคเหมือนกัน ก็มีมันหรอก ไม่เห็นอะไรนะคะ เป็นที่เครื่องกูเลยเลย เป็นที่เครื่องฉัน แบบ นิดนึง การทำงานมันก็จะแบบหนัก หนักหน่วง หน่อยๆโหล โหลพี่ไอ้โหล ยินเปล่า
เหรอ
เออ
มาแล้ววอวอ
แล้ววอ
เอ๊ะ
เห
วอ
เป็นที่เครื่องกูหรืออะไร
รอ
ดีนะคะดีนะ
เหรอ
ได้ยินแล้ว
เหรอ
<laughs> ได้ยินไหม
โอ้ยเมษาไม่พูดเลย
ได้ยินไหมโหล
มึงได้ยินเมษาไหมเนี่ย
ได้ยินไหม
โอ้ยเติ้ลไหนไม่เข้าเกมอ่ะ
พี่สิมนไม่เล่นหรอคะ
เออ พี่สีมนไม่เล่นหรอเอ้ยทำไมมันค้างวะ
เติ้ลเข้าเกม
เฮ้ยทำไมมัน
กินข้าวอะไร กินข้าวอะไรทำอีอีอี
มันหนูพับจอแล้วมันค้าง
เอาลองดูกูเล่นก็ได้
มันร้องค้าง
ไร ไอ้สัตว์เป็นไร ยับ
เฮ้ยทำไมพับจอแล้วมันค้าง คุณหัวใจทีมครับ
ตั้งไอ้นี่ยังตั้งเกมเป็นแบบว่าหน้าจอแบบว่าลายกรอบอะไรหรือยัง
เกมหยังครับ
ใช่ดิมันไอ้แน่ใน TikTok อะมันค้าง
เขาจะกิน อ่ะ บักเปล่า กูอยากได้ชุดอะเพื่อน
เกินนะ
เดี๋ยวชวนเดี๋ยวชวนฮะ
เออมันค้างมันเป็นบ้าอะไรเนี่ยอ๋อ
โอ้โหโอ้โหกดชวนแล้วชวนแล้ว
ยัง ยัง เฮ้ยทำไมไม่หายค้างวะ
ใช่เออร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 อดู
ทำไมหน้ามันค้าง
ออไฮ ออไฮ
เดี๋ยวเรากูปิดไว้
อะไรอะ
ออไฮ
ก็ให้อะไร
แล้วมึงดูนะ โอเค
ออไฮไฮโอไฮโอ
ไอ้เติ้ล เด็กเหี้ย
แป๊บนึงนะ
ไอ้เติ้ลเด็กเหี้ยไอ้เติ้ลเด็กเหี้ยไอ้เติ้ลเด็กเหี้ย
สวัสดีครับสวย
อืม
สวัสดีครับโอ้
เอ้ย
ดูเวนเด้ยัง
พี่เป็นเด็กสกอย
ยังไม่ดูเลย เอ้ย
สกอยอยากเป็นสกอย
เจ้ากูเป็นไรอะ เจ้ากูอาการหนักนะ เอ้ย เป็นอะไรอ่ะ คือบ้านแดงปกติ คือจะไม่สลี สลี หนึ่งนะมันเออมันเด๋ออะไรของมันก็ไม่รู้ไอ้กระสอบ
ว้าวจอดำ
ชอบ เอ้ยมันเป็นอะไร <laughs> เออเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไร หืม ว้าวจอดำ <laughs> เอ้ยมันเป็นอะไรอ่ะ ด้วย อ่า กดกล้องก็ไม่ได้กดอันนี้ก็ไม่ได้อะไรอะไร อืม ใส่รูปภาพได้ไหม ไอ้นั่นเป็นอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นในหมู่ วิชั่น ปกติ ติไหม เรายังเห็นปกติ <laughs> เป็นที่ TikTok แหละ ที่ TikTok ยังมีปัญหากับ TikTok มีปัญหาคุณนะ เฮ้ย ด้วยด้วยมันเป็นอะไรไม่รู้
ตอบอเลยค่ะ
พอเลยค่ะทำไมเป็นสีดำคะพี่พยายามอยู่นึงนะพี่พยายามที่จะเอา
มืดเหมือนอนาคตเลย
<laughs> เมื่อเหมือนอนาคตเลย วิชวล กล้อง เฮ้ยทำไมไม่ได้อ่ะ เฮ้ยทำไมไม่ได้อ่ะ เฮ้ย TikTok กูเป็นไร <laughs> เป็นไร ได้เวลาเอ็ดทางแล้ว ถ้าสงสัยก็ นะครับ
ลิงก์ขึ้นไลฟ์ใหม่
ขึ้นใหม่ บ้าบ้า บ้าเป็นอะไร TikTok กูเป็นอะไร เราจะแบบเราก็จะมาบ่นในบ้านแดงกันแบบบ้านแดงยังเห็นอยู่แต่แบบ TikTok เป็นอะไรไม่รู้นะคะตอนนี้ เกิดอาการ นี่เขาเก็บกันมาแล้วรอ นี่มันเปลี่ยนหน้าได้ด้วยนะ เอ้นี่นะเมาส์กูก็หายแค่เกมมันเป็นหาแหละ หรือว่ามันต้องตั้งแบบ ตู้เหรอ ช่วยด้วยเมาส์หายเธอ
อะไรขึ้นเหรอ
เมาส์หายอ่ะ
ไหน
เออเปิดกล้องอยู่ <laughs> โหคิดอยากจะลุกก็ลุก
เธอเลือกอะไรไปเหรอ
ไม่ได้เลิกไลฟ์ไลฟ์บ้านแดงอยู่
อ๋อ
แดงอยู่ เกมมันจะมีปัญหา เหนื่อยคิดก่อน หรือว่ามันต้องปรับเป็น Windows เออ กูนักหนานี่ อืม ทำไมมันเพิ่มกล้องไม่ได้ ว้า หน้าจอดูค้างๆนะคะอันนี้ฉันปิดกล้องเอง มันควรวิชวลได้สิ มัน เป็นที่เกมเนี่ย เป็นที่เกม ที่เกมกูนี่แหละ เป็นที่เกมกูนี่แหละ ก่อน เป็นที่เกมกูนี่แหละ เนี่ยมันควรมีเมาส์เว้ย แต่ว่าเมาส์มันหาย เมาส์กูหาย หายเมาส์หาย ก่อนละกันปิดไปก่อน เป็นที่เกมของฉัน สามารถจับภาพได้ ก็ไป ตอนฉันนั่งเถียงกับ ไปเข้าเกมแล้วเมาส์มันหายอะเธอ ป่วย กระเบ้า <laughs> ในกระเป๋า นางเบ้าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เปิดดูอะไรก็ไม่รู้ เอาไปแล้ว ใหม่วะ อืม จะขึ้นใหม่ละกัน ขึ้นใหม่ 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 ขึ้นใหม่